ค่ะ นี่คือประเพณีเขาบอกว่าเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมือง และอีกคำหนึ่งก็บอกว่าบุญเบิกบ้านจ้ะ ถ้าว่าทำบุญตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ชาวบ้านจะเตรียมตัวทำไร่ทำนากันนะคะ ลงทำไร่ทำนากันค่ะ เตรียมตัวไถคาด ไถหว่านได้ค่ะ นี่คือกระทงของยายค่ะ สุขกายสุขใจไปด้วยกันค่ะ ชาวบ้านจะทำมาบ้านละกระทงสองกระทงค่ะ นะสุขกายสุขใจไปด้วยกันนะคะ นี่คือประเพณีของพวกเราค่ะ เลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองค่ะ มันก็แปลกนะเพื่อนๆ ชาวบ้านก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันนะว่า
ลืมกดนะ
บ้านเราไม่มีบ้านหลังคาไหนบ้านไหนเปิดเลยนะคะ ลมแรงขนาดไหน ฝนฟ้าฤดู
ลืมกดลืมกด
ฝนตกขนาดไหน ลมแรงขนาดไหนบ้านข้างๆเขาจะเป็นยังไงแถวบ้านของยายจะไม่มีหลังคาไหนที่เปิดหลังคาไหนที่ลมพัดไปเลยนะ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะเพื่อนๆ ญาติพี่น้องก็คุยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าบ้านเราก็ดีดี ไม่มีภัยอันตรายมาเลยจ้ะ สุขกายสุขใจไปด้วยกันค่ะนี่มาอีกแล้วหนึ่งกระทงจ้า
ขอภาพหน่อยนะคะ
เตรียมทำบุญด้วย เตรียมเอากระทงมาวางรวมกันด้วย นะคะนะคะ มาแทบทุกบ้านเลยนะ เห็นไหมเห็นไหม เต็มเลยนะ สามหมู่บ้านนะคะ แต่ก่อนมีบ้านเดียว เดี๋ยวนี้เป็นสามหมู่บ้านเลย แยกออกค่ะ แยกออกค่ะ มาค่ะ ทำบุญด้วยกันนะว้าวยายเตรียมตัวใส่บาตรกับเขาด้วยเหรอ จ้า เตรียมตัวเหมือนกันค่ะ มาค่ะ มาสุขกายสุขใจไปกับยายนะคะ เพื่อนๆ ว้าว คนเยอะแยะเลย ยายมีความสุขเหลือเกินจ้าเพื่อนๆ ยายมีความสุขมากมาย เอาความสุขมาฝากนะ อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือส่วนของยาย มาค่ะมา กระติบข้าวเหนียวค่ะ
ยังนะยาย
ขอดอันนั้นจ้าขอดอันทำบุญบ้านน้ำเพลิน
ขอดเฮ็ดหยัง
ขอดเป็นคน
ขอดเป็นคนเป็นตะคนเตี้ย
จ้าขอดเป็นคน
คนทั้งหลายแท้
คนแล้วก็ลดลา
รถหลารถหลามาสร้างหัวควายเตี้ย
จ้า
สาธุสาธุ
สาธุ
จ้า ยิ้มหวานดูยายยายยิ้มหวานเลย
จ้า
ยิ้มหวานวะ <laughs> ยายยิ้มหวานจ้า ยายขอดจังซี่จ้ะ ผู้ใดอยากมีลายก็ขอดลายว่าสั้น
ครอบครัวล่ะจ้า
ครอบครัวใครครอบครัวมันจ้า เตี้ย
แล้วยายก็เดินจากพี่สาวมาเพื่อจะเอาที่ขอดใบตองนี่แหละค่ะอยู่ในตะกร้าของยายจ้ะไปอีกจุดหนึ่งค่ะไปอีกจุดหนึ่งค่ะไปอีกจุดหนึ่งด้านนู้นค่ะท้ายบ้านฝั่งนู้นตอนนี้มาทำบ้านสี่แยกนะคะสี่แยกของหมู่บ้านเราที่ศาลากลางบ้านนะคะ
ไปอีกจุดหนึ่งจ้ะ
กลางบ้านเลยนะคะ มาค่ะค่ะเตรียมตัวกันค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะจัดเตรียมวางให้พระนั่งเลี้ยงฉันพระฉันเช้าค่ะฉันเช้าฉันพระอาหารเช้า
ขออนุญาตหน่อยนะคะ ตาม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 
มาทำบุญร่วมกันจ้ะทั้งสามหมู่บ้านเลยมาเตรียมตัวทุกคนเลยค่ะดูนะคะเยอะแยะเลยผู้เฒ่าผู้แก่เยอะแยะเลยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนค่ะว้าวดูยายคนนี้สิทำอะไรเนี่ย
จังใดกะมวน
โอ้โหมีความสุขมากมายกว่าเพื่อนเลยนะยาย เป็นไปได้ไงเป็นไปได้ไง ว้าวว้าวว้าว ทุกคนก็นั่งรอค่ะนั่งรอพระมาพระมาแล้วพระมาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวจ้าสาธุสาธุจ้า มาแล้ว